สำหรับพิธีขอขมามอบบาตรและผ้าไตรและพิธีบรรพชาสามเณรณศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายสัมฤทธิ์จันทรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่าน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส กัลยาณมิตรรำพึงตรีศักดิ์ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน จากนั้นผู้แทนผู้ปกครอง คือกัลยาณมิตร ขันติมากังวานิธิค่ะ ได้กล่าวคำถวายบุตร เพื่อให้อยู่ในความดูแลของพระอาจารย์ จากนั้นจึงเป็นการประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครอง ก่อนที่จะทำพิธีขอขมานะคะ ทุกท่านก็ได้รวมใจนั่งหลับตา เพื่อทำใจให้หยุดนิ่ง ตามด้วยยุวธรรมทายาทนำพวงมาลัยและของหอม มอบให้กับผู้ปกครอง เพื่อทำการขอขมาที่ได้ทำผิดพลาดล่วงเกิน ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีบรรพชาเป็นสามเณรค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ในช่วงนั้นที่ทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น เป็นการแสดงออกถึงความรักซึ่งกันและกันระหว่างผู้ปกครองกับบุตร น้ำตาแห่งความปลื้มปิติของผู้ปกครองต่างก็ไหลออกมา จากนั้นยุวธรรมทายาทก็ได้อ่านบันทึกความในใจให้ผู้ปกครองฟัง ก็เป็นภาพที่แสดงออกถึงความตื้นตันอีกวันหนึ่งของผู้ปกครอง จากนั้นค่ะผู้ปกครองก็ได้มอบบาตรและผ้าไตรให้กับยุวธรรมทายาท ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ได้รับความเมตตาจากพระครูสังวรวิมลกิจนะคะ หลวงพ่อสำรวม เจ้าอาวาสวัดแจ่มราชสัทธาธรรม เจ้าคณะตำบลคลองด่านเขต 2 เป็นพระอุปัชฌาย์ สำหรับการจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา บวชทดแทนพระคุณบิดามารดา โครงการนี้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเด็กและผู้ปกครอง ทำให้พ่อแม่ได้ชื่นใจ ยิ่งรู้ว่าลูกตั้งใจบวชเณร เพื่ออยากจะให้พ่อแม่ได้บุญ ทำให้ผู้ปกครองมีความสุขใจ ซึ่งในช่วงที่เป็นสามเณรนั้นนะคะ ก็จะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากพระอาจารย์ พระพี่เลี้ยง แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันทั้งการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ และได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อย่างละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ